ตัวกระบอกน้ำสามารถบรรจุน้ำได้ถึง3ลิตรนะครับพลาสติกมีความแข็งแรงพอสมควรครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์หวานรีวิวกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกระบอกน้ำเพื่อสุขภาพตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Lazada ในราคาไม่ถึง150 บาทนะครับสามารถบรรจุน้ำได้ถึง3ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์เขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ ตัวกระบอกน้ำสามารถบรรจุน้ำได้ถึง3ลิตรนะครับพลาสติกมีความแข็งแรงพอสมควรครับ ตัว ฝาปิดนะครับมีระบบกันน้ำซึมให้ด้วยนะครับ นี่ สายนี้ก็ แข็งแรงนะครับไม่ขาดง่ายนะครับบรรจุน้ำ3ลิตรแล้วยกขึ้นนี่ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันก็จะมี หลอดดูดนะครับหลอดดูดเขาจะมีมาให้2แบบนะครับมีอันเล็กแล้วก็อันใหญ่ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยซื้อกระบอกน้ำแนวๆนี้ไปนะครับก็จะงงวิธีการประกอบ หลอดดูดนะครับมันจะมีทั้งหมด3ส่วนนะครับจะมีเป็นยาง อย่างนี้นะครับงอได้แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ไว้ดูดนะครับวิธีประกอบก็คือเราจะเอาหลอด เขาเนี่ยเสียบเข้ากับตัวยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ดูดก็จะเสียบเข้าที่นี่นะครับ เสียบเข้าด้านบน นี่มันก็จะมี ลักษณะหน้าตาออกมาประมาณนี้ วิธีใช้งานก็ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วหลอดเล็กนี้นะครับถ้าใครจะใช้หลอดเล็กนะครับ กระบอกนี้เขาจะมีระบบดูดน้ำแบบ2แบบนะครับ แบบนี้นะครับโดยการเสียบเข้าไปที่ตรงฝาข้างในนี้นะครับ มันจะใช้วิธีการดูดน้ำจากตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราปิดฝานี้อยู่แต่เราขี้เกียจเปิดเราก็สามารถดูดน้ำจากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะใช้ก็ใส่เข้าไปหมดเลยแล้วก็ให้หลอดโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือนะครับตัวหลอดดูดน้ำเขานี้ครับสามารถเด้งขึ้นเด้งลงได้นะครับ เราไม่ต้องคอยเวลาจะดูดน้ำที่ต้องหยิบหลอดขึ้นมาแล้วก็ดูดนะครับอันนี้เขาจะเป็นระบบ เด้งขึ้นเด้งลงได้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่ดูดอีกทางหนึ่งนะครับ เวลาเรา ปิดฝาแล้วขี้เกียจเปิด ยกขึ้นมาดูดตรงนี้ได้เลย นี่ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าใครจะหาซื้อได้นะครับก็ไปดูใน Lazada นะครับตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ170กว่าบาทไม่แน่ใจนะครับตอนที่ผมซื้อมัน น่าจะช่วง flash sale เหลือประมาณ130กว่าบาท ไม่ถึง150 บาท นี่ยี่ห้อนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาจะมีสายมาให้ด้วยนะครับ สายเวลาเราเอาไว้หิ้วนะครับ มีสายแล้วก็มีตัวล็อกมาให้นี่ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ใส่ตรงนี้ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยยัง อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามอยู่เลย นี่ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองใส่น้ำให้ดูนะครับ ว่ากระบอกน้ำเนี่ยสามารถบรรจุน้ำได้ถึง3ลิตรจริงๆหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มชั่งนะครับ เดี๋ยวผมปรับตัวเลขให้เป็น เลข0ก่อน เริ่มใส่น้ำนะครับ ว่าจะดูว่าเขาสามารถบรรจุน้ำได้ถึง3ลิตรจริงๆหรือเปล่านะครับ ใส่ไปเลย ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.3 ลิตรนะครับ ใส่ต่อเลย นี่เห็นไหมครับ3ลิตรจะสังเกตได้ว่าเขาจะเต็ม ขอบพอดีเลยนะครับ3ลิตร ถ้าใส่เต็มนี่ก็ได้เกิน3ลิตรนิดๆนะครับ ถือว่า ตรงปกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้ากระบอกน้ำตัวนี้นะครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับถ้าใครคิดว่าตัวเองวันๆหนึ่งดื่มน้ำได้น้อยมากๆลองใช้กระบอกน้ำแบบนี้ดูนะครับจะช่วยให้เราสามารถดื่มน้ำได้เยอะขึ้นนะครับเป็นการฝึกนิสัยในการดื่มน้ำนะครับเราดื่มน้ำเยอะๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเรานะครับชุ่มชื่นแข็งแรงนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับคลิปต่อไปผมจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ